ครับวันนี้เราจะมา ทบทวนขั้นตอนนะครับในการ ที่จะโหลด ฟอนต์ LN ตีโลกเนี่ยนะครับของสำนัก ศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยนะครับเอาไปใช้นะครับใช้พิมพ์ใช้โพสต์ใช้อะไรจนถึงโพสต์นะครับ ใช้พิมพ์แล้วก็ จนถึงจะโพสต์ไปออก อากาศนะครับลองมาดูนะครับ ก็จะมี ฟอนต์LN ตีโลกเนี่ยนะเวอร์ชัน6เนี่ยนะฮะโหลดนะครับโหลดลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็อันที่สองที่จะต้องจำเป็นต้องโหลดก็คือวิธีตั้งค่า Microsoft Word เนี่ยนะครับ ของท่านเป็น 2003 หรือไม่นะครับWord 2003 หรือ 2007 นะครับ หรือนะครับ2010 นะครับมันมีอยู่ 3 เวอร์ชันนะเพราะฉะนั้นก็ไอ้ Word ที่จะใช้ได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็น 2007 นะครับ เพราะว่า 2010 นี่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับถ้าเป็น 2007 นี่ก็ใช้ได้นะหลังจาก โหลดลงไปแล้วนะครับ ก็มีปัญหาอยู่นะครับว่า ในคอมพิวเตอร์ของท่านนั้นเป็น Windows ประเภทไหนนะครับ ถ้าเป็น Windows 7 หรือ Windows 8 นะครับฟอนต์นี่มันก็จะเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ฟอนต์ใน Control Panel ได้เลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เป็น Windows XP นะครับหรืออื่นๆเนี่ยมันก็จะอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ลองไปดูนะหลัง สมมติว่าโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็น Windows XP นะครับมันก็จะมีอยู่ในตรงนี้นะฮะโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ ท่านก็จะไปหา นี่นะครับเห็นไหมครับLN ตีโลก เสร็จแล้ว Copy นะครับCopy ก็ Copy เนี่ยนะครับ Copy ฮะ Copy นะครับ เสร็จแล้วเอาไปวางใน คลิกตรง Start นะครับ มา Control Panel นะครับคลิกที่ Control Panel นะครับ เราไปหาโฟลเดอร์ฟอนต์นะครับฟอนต์ฟอนต์ฟอนต์นะครับ นี่นะเจออะไรมาฮะ โฟลเดอร์ฟอนต์นะครับ อยู่นี่เห็นไหมฮะมีฟอนต์เยอะแยะหมดแล้วครับท่านก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ paste ลงไปนะครับ มันก็จะอยู่ในนี่นะอยู่ในกลุ่มฟอนต์นี้ทั้งหมดนะครับ เมื่ออยู่ในกลุ่มฟอนต์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อ ฟอนต์มาอยู่ในกลุ่มฟอนต์ของโฟลเดอร์ฟอนต์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็สามารถไป ตั้งค่าที่ ที่ Word ได้นะครับ อย่างนี้นะครับเป็น Word 2007 นะครับ ท่านก็ อันนี้เมื่อโหลดไปแล้วนะครับ เมื่อโหลดไปแล้วท่านก็ไปตั้งค่านะครับตั้งค่า ตามที่ นี่นะฮะ ตาม ที่เขากำหนดมานะครับเมื่อตั้งเรียบร้อยแล้วท่านก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ท่านก็พิมพ์ได้นะฮะท่านจะเอาก็ วิธีหานะครับก็ไปหาตรงช่องไอ้ฟอนต์นี่นะครับ หาไปไล่หานะครับอันนี้มันขึ้นมาเองแล้วนะครับท่านจะอันแรกๆแล้วท่านจะต้องไปหาตัว L ก่อนนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ ฟอนต์ตีโลกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะอยู่ในกลุ่มตัว L เนี่ยนะครับ NL ตีโลกนะฮะท่านคลิก NL ตีโลกมาแล้วท่านก็เห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็น NL ตีโลกแล้วก็ปรับ ขนาดตัวหนังสือเอาเองนะฮะอันนี้ใน Word นะครับอันนี้ Word 2007 นะครับ พิมพ์นะครับ ดูด้วยนะครับดูทางล่างนะครับให้เป็นพิมพ์ภาษาไทยนะครับถ้าไม่งั้นท่านกดตรงที่เปอร์เซ็นต์นะให้มันเปลี่ยนเป็น TS ภาษาไทยนะครับ เมื่อเป็นภาษาไทยก็ พิมพ์ได้แล้วนะครับ พิมพ์ได้ตาม ต้องตั้งค่าก่อนนะครับตั้งค่าตามที่เขากำหนดมานะครับตั้งค่า Word นะครับ พิมพ์ได้แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ ท่านจะเอาออกอากาศนะครับท่านก็จะต้องไปเซฟนะครับเซฟเรียบร้อยแล้วก็นี่นะครับ ท่านก็จะ ส่ง ไปแบบ มันก็จะมีวิธี ส่งด้วยนะครับเมื่อเซฟเรียบร้อยแล้วนะฮะท่านจะต้องไปเห็นไหมฮะมันมีสิทธิ์มีอะไร ยุ่งยากพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ในกรณีของผมนั้นนะครับไม่ได้ใช้ Word นี้ส่งนะครับ ที่จะออกไปโพสต์ไปอะไรเนี่ยนะฮะผมใช้Photoshop นะครับใช้โปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับเมื่อเราเปิด โปรแกรม Photoshop เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม Photoshop เรียบร้อยนะครับ ท่าน คลิกตรงนี้เลยนะครับท่าน Windows นะครับเห็นไหมฮะ เมนู Windows บนข้างบนสุดเกือบท้ายสุดนะ Windows นะครับ View Windows Help เนี่ยฮะ คลิกที่ Windows นะฮะมาคลิกที่Layer เห็นไหมครับLayer นะฮะ Layer F7 เนี่ยนะ Layer นะฮะ ก็จะปรากฏ Layer ที่เราจะทำงานนะฮะอยู่ทางขวามือนี่นะครับเราคลิก Windows อีกนะครับ คลิก Windows ฮะมาคลิกท้ายสุดเลยนะ Tool นะครับเครื่องมือนะครับ จะปรากฏกล่องเครื่องมืออยู่ทางซ้ายมือนี่นะครับกล่องที่เครื่องมือที่เราจะมาทำงานนะครับ คลิกที่ Windows เองนะครับ คลิกตรง Color นะฮะสีนะครับสีก็จะปรากฏขึ้นมานี่นะครับ คลิกที่ Color อีกนะครับ คลิกที่Character นะครับ Character นะครับ จะปรากฏช่อง ปรับนะครับ ช่องปรับ ขนาดตัวหนังสือช่องไฟช่องอะไรต่างๆอยู่นี่สีนะครับอยู่ในนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนแรกนะครับ ท่านจะต้องสร้างแผ่นงานขึ้นมานะครับเพื่อไปโพสต์นะครับ แผ่นงานที่เราจะเขียนโพสต์นั่นก็ ประมาณ160กว้างนะครับสูงก็ไม่เกิน106กว้าง650นะครับสูงก็ไม่เกิน850นะครับ คลิกที่ไฟล์นะครับข้างบนนี่นะครับ คลิกไฟล์นะครับคลิก New นะครับ เห็นไหมฮะ ก็ปรับ สมมติว่ามันจะเป็นตรงไหนก็แล้วแต่นะครับมันจะเป็นมันจะขึ้นมาแบบไหนก็ไม่รู้แหละครับ ปรับให้มันเป็นพิกเซลนะครับ photo เห็นไหมฮะมาตรงนี้เว็บเนี่ยนะครับเว็บเนี่ยนะเว็บนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีเว็บตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ เว็บนะฮะสัมผัสเว็บเนี่ยนะเว็บมันก็จะเป็นพิกเซลนะครับ ทีนี้เราก็มาปรับให้มันเป็น650นะครับ เอากว้างของเขาหน่อยของเขา640นะครับ สูงนะครับ ประมาณนะฮะ650นะครับ600พิกเซลนะครับอย่าลืมดูข้างหลังนี้ด้วยนะครับพิกเซลนะครับ อันที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ Color Mode นี่นะครับ ต้อง RGB Color นะครับ เพราะว่าท่านจะต้องใช้ บางทีมีรูป มีสี มีอะไร มันก็จะเกิดสีนะครับ รูปนะครับ สีนะครับ Background ก็ White นะครับ หลังจากนั้นก็โอเคแล้วครับ แค่นี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเกิดแผ่นนี้ขึ้นมานะครับ แผ่นนี้ขึ้นมานะครับ ท่านจะปรับแผ่นนี้ได้แบบไหนก็ได้นะครับ สมมติว่าวิวเนี่ยนะ วิวเนี่ยครับ มาขนาดนะครับ Fit on Screen นะครับ On Screen นะฮะ นะ ตรงนี้เห็นไหมฮะ ปรับขนาดนะฮะ ทีนี้เห็นไหมฮะ เมื่อเราคลิกตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมฮะ ดูเลเยอร์ข้างขวามือนี่นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบ็คเลอร์ เป็นแบ็คกราวด์นะครับ เป็นแผ่นนะ แผ่นขึ้นมา ทีนี้เราจะเขียนแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ เรายังไม่เอาสีพื้นนะครับ เอาสีขาวนี่ก่อนนะครับ เอาสีขาวก่อนนะ ถ้าสมมุติเราจะเอาสีดำ เห็นไหมฮะ ตรงสีเนี่ยจะต้องเป็นสีดำนะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าจะเอาสีดำนะฮะ พื้นสีดำนะฮะ หรือจะเอาพื้นสีขาวก็แล้วแต่ ก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะเอาพื้นสีดำ เห็นไหมฮะ มาคลิกตรงนี้นะครับ ปกติแล้วมันก็จะเป็น บางครั้งมันจะเป็นสี่เหลี่ยม เห็นไหม แกรเดียนถังสีเนี่ยนะ คลิกขวานะครับ มันก็จะเจอ Paint Bucket Tool เนี่ยฮะ ที่ไอ้เป็นกล่องสีเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็มาคลิก เห็นไหมฮะ มาคลิกที่แผ่นงานของเรานะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นสีดำ เห็นไหม อันนี้สีแดงอยู่ข้างล่างนะ ถ้าท่านอยากได้สีอะไรก็เห็นไหมฮะ สีแดงเห็นไหมฮะ ถ้าอยากไม่ชอบใจสีดำเอาสีแดง สีแดงครับ ถ้าไม่ชอบใจสีแดง จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็แล้วแต่นะครับ สีดำ เอาสีดำก็ดำนะครับ สมมติเอาสีดำก่อนนะ แต่ถ้าเอาสีขาวก็ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ ทีนี้สีดำนะครับ เห็นไหมฮะ ดู character ไอ้ที่เราจะเขียนนะฮะ color เนี่ยมันสีดำนะครับ เมื่อสีดำเขียนกับสีดำมันก็ไม่ได้หรอกครับ ท่านต้องคลิกที่สีเนี่ยนะครับ ถ้าอยากเอาสีอะไรก็เลือกเอาเลยนะ อยู่ทางขวามือนี่นะฮะ ตรงแท่งยาวๆเนี่ยนะฮะ สมมติว่าเอาสีแดงนะครับ หรือสีชมพู หรือสีฟ้าก็แล้วกัน สีฟ้านะครับ เห็นไหมฮะ คลิกตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ไอ้ตุ่มๆนี่มันยังดำอยู่นะครับ เอาตุ่มๆนี่มาฟ้านี่นะครับ โอเคนะครับทีนี้ตัวหนังสือมันก็จะออกมาเป็นสี ฟ้าแล้วนะครับทีนี้เราได้แล้วนะตัวหนังสือนะฮะอ้าวคลิกตรง text color เนี่ยนะครับ text นี่นะฮะตัว T นะฮะ text นะฮะ คลิกเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมฮะมันจะปรากฏอยู่ข้างบนนี่ก็มีนะครับเป็นตัวหนังสือนะถ้าเรา ตอนแรกเรายังหาไม่เจอนะครับตัวฟอนต์เนี่ยหรือตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ฮะ เราก็ไปไล่ดูนะครับมันจะมีสมมติว่า LN ตีโลกนี่ยังไม่มานะครับมันก็เราก็ไปไล่ดูนะครับตอนใหม่ๆครั้งแรกมันยังไม่มานะครับ เราก็ไปไล่ดูตัว L นะครับ เนี่ยนะครับแถวตัว L เนี่ยมันจะมี LN ตีโลกนะฮะ พอดีเราไอ้เครื่องนี้มันเอาไปไว้ข้างบนแล้วนะ LN ตีโลกมันก็ย้ายไปอยู่ข้างบนนู่นแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านต้องไปหาฟอนต์ตัวนี้ให้ได้นะครับ LN ตีโลกนะครับเมื่อ LN ตีโลกมาเรียบร้อยเราก็คลิกนะเป็น LN ตีโลกนะครับขนาดเท่าไหร่นะครับ ถ้าตัวเล็กหน่อยก็36นะครับ ถ้า ตัวที่ ใหญ่ๆหน่อยขึ้นมาอีกนิดนึงก็48นะครับเห็นไหม48อันนี้ก็ไปด้วยนะครับ48นะครับ อันนี้ก็คือสีนะครับสีที่เราจะพิมพ์นะครับอันช่องไอ้ตรงนี้ก็คือช่องไฟระหว่างบรรทัดนะครับเนี่ยครับ เราจะเอาห่างเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่นะครับหรือถ้าเรามีหลายบรรทัดเราจะเอาห่างเท่าไหร่อันนี้ก็ปรับนะครับโอเคแค่นี้ก็เขียนได้แล้วนะครับเมื่อคลิก ตัวทีนี่เรียบร้อยแล้วเราก็ไปคลิกตรงนี้นะฮะเราจะเขียนว่ายังไงนะ คลิกเลยนะครับคลิกเลยมันเมื่อคลิกเรียบร้อยแล้วเห็นไหมตัวหนังสือ48 48นะครับ48ก็พิมพ์ได้เลยนะครับมันสีก็จะออกตัวหนังสือก็จะออกมาเป็นสีฟ้าๆนะครับ เห็นไหมฮะ เรายังเมื่อพิมพ์ออกมาอย่างนี้แสดงว่าไอ้ที่แป้นพิมพ์ของเรานั่นมันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ลบออกไปเสียแล้วก็ปรับให้มันเป็นภาษาไทยนะครับ คลิก ที่เปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับทีนี้ไอ้ข้างล่างมันเป็น TS แล้วครับเป็นพิมพ์แบบภาษาไทยแล้วทีนี้เราก็พิมพ์ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ รักน้อง ก็พิมพ์ พิมพ์ตามใจชอบนะครับ หลังจากพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรทัดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับจบบรรทัดนี้นะครับ เมื่อจบบรรทัดนี้เราก็ไปคลิกตรง เครื่องมือสี่เหลี่ยมนี้ก็ได้ หรือ เคลื่อนนะตัวหัวลูกศรนี่ก็ได้นะครับ ไอ้บรรทัดนี้มันก็จะหายไปนะครับ เคลื่อน ตรงหัวลูกศรนี่นะครับ เสร็จแล้วก็ท่านไปปรับ จะให้ไปไว้ตรงไหนนะครับ ตรงปุ่มสี่เหลี่ยมที่ เลื่อนนะครับ ที่คีย์บอร์ดนะครับ เลื่อนให้มันไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว ท่านจะพิมพ์ข้อความใหม่นะครับ คลิกที่ T ตัว T เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปคลิกนะครับ เห็นไหมดู layer นะครับ มันจะปรากฏ layer ใหม่ทางขวามือเนี่ยนะฮะมันไม่เกี่ยวกับ layer เมื่อกี้แล้วนะครับ ท่านปรับเป็นตัวหนังสือ 36 นะครับ เล็กอีกหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ layer ขวามือนะข้างล่างนะครับ มันจะเล็ก เป็น layer ใหม่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมเดี๋ยว ปรับสีนะครับนี่นะตรงขวามือเนี่ยนะครับปรับสีให้มันสีแดงนะครับ เห็นไหม ปรับสี ตัวนะครับ ตั๋ว หนังสือ เล็กเห็นไหมเสร็จแล้วก็มาคลิกตรงหัวลูกศรนะฮะซ้ายมือนะครับ กล่องเครื่องมือหัวลูกศรนะครับ ก็เลื่อนนะครับเลื่อนให้มัน เข้าที่นะครับ เสร็จแล้ว ท่าน จบแล้วนะครับจบงาน ท่านก็ คลิกตรง Crop Tool นะครับ นับจากข้างบนนะ1 2 3 4 5นะครับเครื่องมือที่5เครื่องมือที่5 Crop Tool นะครับมันก็จะปรากฏ ไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ วางกรอบให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ Enter นะครับEnter นะครับ ก็จะได้ ตามที่ท่านต้องการนะครับแล้วก็ Save นะครับ มาที่ไฟล์ใน Save As นะครับ Save As นะครับ Save As ท่านก็จะไปไว้ตรงไหนนะครับ เห็นไหม Save As นะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมใส่ข้างหลังนี่ครับ นามสกุลนะครับ นามสกุล PSD นะครับ PSD นะครับ PSD เนี่ยหมายว่าเป็น Photoshop อยู่นะครับ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ เซฟนะครับ เซฟครั้งที่ 1 แล้วนะ เซฟครั้งที่ 2 นะครับ อันนี้จะเอาไปโพสต์แล้วนะครับ เซฟครั้งที่ 2 เนี่ยเปลี่ยนจาก Photoshop เนี่ยมาเป็น JPEG นะครับ JPEG นะครับ เห็นไหม นามสกุล JPEG นะครับ ท่านก็เซฟไปเลยนะฮะ เซฟ JPEG มันก็จะเกิดมาเนี่ย ให้คุณภาพนะครับ เอาเต็มที่เลย 12 นะ เสร็จแล้วก็ท่านก็ไปดูที่เซฟไว้นะครับ มันก็จะเป็นรูปอะครับ มันก็จะเป็นรูปนะครับ United 7 เนี่ยนะ เห็นไหมฮะ มันเป็นรูปแล้วครับ ท่านสามารถเอารูปนี้แหละครับ ไปโพสต์นะครับ ก็คือรูปนั่นแหละครับ ท่านลองไปทำความเข้าใจดูนะครับ